ประเพณีปอยเหลิน 11 เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน โตน้อยเรามาแล้ว กิ่งกะลาน้อยเราก็มาครับผม นี่กิ่งกะลาวัยรุ่นครับผม ว้ายกิ่งกะลาผู้ชาย <laughs> เอออันนี้โตยักษ์มาแล้วครับ โตยักษ์ครับผม เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โตยักษ์อันนี้ของจริงเอภายในตัวโตนั้นผู้ชายที่อยู่ในตัวโต ว้าว ว้าวเขาซุบซิบกันด้วยค่ะเฮ้ยเนี่ยครับ ผู้ชายที่อยู่ในตัวโตครับผม ว้าว งานดี ส่วนคณะ กองยาวนั้น คณะของวง นั่นนี่งานดีไหมครับผม ว้าว ตั้งใจมาดูขบวนแห่จริงๆนะครับผม <laughs>